วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox กันนะครับ ผมอาจจะเสียงแบบว่า ไม่ค่อยดีหน่อยเพราะว่าผมอัดในมือถือนะนะ Yo bro อะไรวะน่ะผมกดไลค์ไป ผมก็ไม่รู้ วันนี้เราก็อยู่ใน map Blox Fruits นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนปลดล็อก เอ่อ สอนปลดล็อกเจ้านี่แป๊บนึง อันนั้นเรามากัน แป๊บนึงหาไม่เจอดิ อ่ะนี่เจอหัวตัวนี้ ซึ่ง เดี๋ยวผม จะให้ ถ้ามีบางคน กำลังเปิดทีวีกำลังเปิดทีวี แบบขึ้นแบบนี้คุณอาจจะ ไม่ได้ เจ้าหมูตัวนี้แต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้าคุณมีเพื่อน มาเล่นด้วยเนี่ยแล้วเลเวลพอๆกันนะครับหรือไม่พอกันก็ฟาร์มจนกว่าแล้วเวลพอกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ อ่าแล้วสมมติว่านี่คือเพื่อนผม แล้วผมก็คือเพื่อนเขา ผมจำโจมตีเขาไม่ได้เพราะว่าผมเวลไม่ถึงเพราะฉะนั้นให้คุณทำการฟาร์มนะครับ และหลังจากนั้นก็ให้คุณทำการต่อยเขา จนกว่าจะฆ่าครบสามรอบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคนที่เขาฟาร์มกันดีกว่า <laughs> ไม่เจอดิเดี๋ยวเขาตัดไปตอนที่เจอเลยนะ อ่าสมมติอย่างคนนี้นะ ก็ ปุ๊บอ่าสมมติว่ามันขึ้นว่าได้รับค่าหัวแล้วนั้นก็แสดงว่าให้หนึ่งถึงสามและหลังจากนั้นคุณก็จะได้เจ้าหมู หนึ่งเราผมจะพาให้ดู หมดตัวนี้ช่วยอะไรได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวช่วยนี่ จะดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้ไม่ยังต่อสู้กันอยู่เลยโอเค สงสัย วินนัทคอมแบท อืม ไม่ต่อยได้ โอ้ยอยากได้เผาเงือกจังเลยโอเคครับ พอพอสมมุติว่าคุณได้มาแล้วนะ ก็ทำการให้คุณนะครับใส่นะครับ นี่แล้วมันก็จะช่วยฟาร์มได้ดีเลยนะครับ ได้ดีเลย นั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ